ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้มอบหมายให้กรมทางหลวงเปิดใช้ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 เพื่อรองรับการเดินทางของพี่น้องประชาชนชาวอีสาน ระหว่างวันที่ 11 ถึง 18 เมษายน 2565 ตั้งแต่ช่วงอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว อำเภอขามทะเลสอ เชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาระยะทางยาวประมาณ 64 กิโลเมตร เพื่อแบ่งเบาการจราจรที่หนาแน่นของถนนมิตรภาพ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางช่วงสงกรานต์ปีนี้ ทั้งนี้แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 สำนักงานทางหลวงที่ 10 นครราชสีมา ดำเนินการเปิดใช้ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ชั่วคราว โดยแบ่งการใช้เส้นทางเป็น 2 ช่วงเวลาดังนี้ ช่วงเดินทางขาออกจากกรุงเทพระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 14 เมษายน 2565 รวม 4 วัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ประชาชนสามารถเดินทางเข้าถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ที่จุดเบี่ยงถนนมิตรภาพ ช่วงกม. 65 ตรงข้ามศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด นครชัยบุรินทร์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยใช้ช่องทางจราจรทางด้านขวา ส่วนช่องจราจรทางด้านซ้ายใช้สำหรับเจ้าหน้าที่และหน่วยบริการอำนวยความปลอดภัยบนมอเตอร์เวย์ใช้เท่านั้น ซึ่งการเดินทางจะใช้รูปแบบเดียวกันกับที่เปิดให้บริการในช่วงสงกรานต์ปี 2564 และช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางไปอำเภอสีคิ้วและจังหวัดชัยภูมิหรือจังหวัดบุรีรัมย์สามารถออกจากมอเตอร์เวย์ที่จุดต่างระดับสีคิ้วบ้านหนองลี เพื่อออกไปยังทางหลวงหมายเลข 201 ผู้ที่จะไปจังหวัดชัยภูมิเมื่อออกไปยังถนน 201 ให้ขับตรงไปอีกประมาณ 600 เมตร จากนั้นชิดขวาเพื่อกลับรถที่จุดกลับรถและมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมิ ส่วนผู้ที่เดินทางไปจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อมาถึงทางหลวงหมายเลข 201 ที่จุดต่างระดับสีคิ้วบ้านหนองลีสามารถขับรถไปเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 24 เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้ผู้ที่ต้องการเดินทางต่อไปยังจังหวัดนครราชสีมาหรือไปยังจังหวัดต่างๆของภาคอีสานให้เดินทางโดยเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ต่ออีก 28 กิโลเมตร ก็จะถึงทางออกมอเตอร์เวย์ที่อำเภอขามทะเลสอตัดกับทางหลวงหมายเลข 2068 สามารถเลี้ยวซ้ายมุ่งหน้าสู่อำเภอด่านขุนทดหรือเลี้ยวขวาเข้าจุดต่างระดับวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมาสาย 290 เพื่อไปอำเภอปักธงชัยจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่น ช่วงเดินทางเข้ากรุงเทพ กรมทางหลวงเปิดใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 เมษายน 2565 รวม 4 วัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา กรมทางหลวงเปิดทางขึ้นถนนมอเตอร์เวย์ 2 จุดดังนี้ จุดแรก ทางขึ้นมอเตอร์เวย์อำเภอขามทะเลสอ ตัดกับทางหลวงหมายเลข 2068 เป็นจุดที่รองรับผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น หรือจังหวัดอื่นๆทางภาคอีสาน สามารถเดินทางตามแนวโครงข่ายเชื่อมโยง ได้แก่ ทางหลวงหมายเลข 205 ถนนวงแหวนรอบเมืองนครราชสีมา หมายเลข 290 และเดินทางอีกประมาณ 64 กิโลเมตร จะถึงทางออกมอเตอร์เวย์ที่จุดเบี่ยงออกถนนมิตรภาพ ช่วงกม 65 จุดเข้าที่ 2 ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ สามารถเข้ามอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ที่จุดต่างระดับสีคิ้ว บ้านหนองลี และเดินทางอีกประมาณ 35 กิโลเมตร โดยทั้ง 2 จุดข้างต้น จะถึงทางออกมอเตอร์เวย์ที่จุดเบี่ยงออกถนนมิตรภาพ ช่วงกม 65 ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา และเดินทางต่อบนถนนมิตรภาพ มุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครต่อไป สำหรับผู้ใช้ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 สามารถตรวจสอบเส้นทางได้ที่เว็บไซต์กรมทางหลวง หรือสแกน QR Code เพื่อดูเส้นทาง จุดเบี่ยงเข้าทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 กม 65 ถนนมิตรภาพ ใกล้ศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด นครชัยบุรินทร์ จุดเข้าออกต่างระดับสีคิ้ว บ้านหนองลี ตัดกับทางหลวงหมายเลข 201 จุดเข้าออกขามทะเลสอ ตัดกับทางหลวงหมายเลข 2068 สำหรับการเปิดให้บริการชั่วคราว ถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข 6 กรมทางหลวงเปิดให้ใช้เฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล 4 ล้อเท่านั้น ส่วนรถจักรยานยนต์ รถบรรทุก รถโดยสารอื่นๆ ยังไม่อนุญาตให้ใช้ทาง ทั้งนี้ระหว่างเปิดใช้ถนนมอเตอร์เวย์ชั่วคราว จะมีเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง เจ้าหน้าที่ตำรวจ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิ และอาสาสมัครบริการตลอดเส้นทาง มีการบริการห้องน้ำจำนวน 2 แห่ง ที่บริเวณจุดก่อสร้าง จุดพักรถ กม 147 และกม 173 เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชน ในการเดินทางอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 นี้ หากประชาชนผู้ใช้เส้นทางต้องการสอบถามข้อมูลเส้นทาง สภาพการจราจร แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย หรือขอความช่วยเหลือ สามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมทางหลวง 1586 โทรฟรี 24 ชั่วโมง และตำรวจทางหลวง 1193